สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชมทางช่อง YouTube ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชายใหญ่รุ่งเรืองกิจนะครับผม กับคลิปนี้อยู่กับเจ้า เอส เจ็ดร้อย แล้วนะครับผม สิบสอง ล้อเตี้ยคันนี้เป็น กระบะ บรรทุกเว้นเครนนะครับ ติดเครนนะครับ อันนี้เป็นกระบะบรรทุกเว้นเครนนะครับ ของพี่สำราญนะครับ อันนี้จะเดินทางไป นะครับเขตสมุทรปราการนะครับ เราทำ เว้นเครนให้เรียบร้อยนะครับ ดามบนดามล่างให้นะครับ เพราะว่าเป็นรถเครนนะครับ ติดเกียร์ฝาก พี ที โอ ไปให้เรียบร้อยนะครับ มีถังน้ำมัน อันนี้มีถังน้ำมัน ตอนนี้มีถังน้ำมันสเตนเลสให้นะครับ แล้วก็กล่องเครื่องมือ หลังเครื่องมือ หลังเครื่องมือกำลัง เดี๋ยวเอามาประกอบครับ รอขาพ่นสีไว้นะครับ เป็นสิบสองล้อเตี้ยนะครับ เสา กระบะข้างนะครับ เปิดได้ ทั้งสองข้างนะครับ เปิดลงได้ เสาก็เปิดได้นะครับ นะครับ โดยการที่เราทำ เป็น ลิ้นล็อกนะครับ นี่นะครับ พื้นเป็นเหล็กตีนไก่สี่มิลนะครับ แล้วก็มี อ่า ที่เกี่ยว ตะขอเกี่ยวล็อกนะครับ ตัวนี้เป็นที่ติดมากับกระบะญี่ปุ่นนะครับ มันจะหลบ พอดีนะครับ เวลาเราใส่ สินค้าใส่ของจะไม่โดนนะครับ อันนี้มี อีกรางรถไฟครับ ไว้ รองฝาท้ายเวลาเปิดฝาท้ายออกนะครับ ลูกค้ากำลังมาลองรถครับ อันนี้ก็ส่งมอบ พี่อยู่อะไรนะสสมุทรปราการเนาะ สมุทรปราการบางพลีนี่ครับ บางพลีสมุทรปราการ
เดี๋ยวของส่งน้ำครับแล้ว เอฟ ซี พี่ชายใหญ่ทักทายได้นะ
<laughs> คลองส่งน้ำสมุทรปราการนะครับ นี่ ยังเหลือ อีกอย่างหนึ่งเนาะเหลือไอ้
หลัง
ล้างเครื่องมือครับพ่นสีแหละเดี๋ยวให้ไปใส่ให้นะครับ จะให้ลูกค้าลองรถดูครับ
อยู่ที่ดีเรา แดง
ไปลองวิ่งดูสักรอบไหมพี่
ได้
เดี๋ยวให้ช่างปั๊บพาไปรอบ
เอาไปไปเลี้ยวข้างวิ่งเนี่ย
ไฟเลี้ยวข้างวิ่งครับ
อ่าวิ่งเนี่ยเลี้ยวข้างอ่ะเลี้ยวข้างวิ่งอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวใส่ใส่รางเครื่องมือไปก่อนเนาะ มันเสร็จไปเลย
ใส่หลังมือไปเลยจบเลยแค่นั้นนะ
ทีนี้เราเราไปเจอเขา
ใช่ใช่
รางเครื่องมือครับ
มาที่แม่งอ่ะได้แต่ตัวนี้ ที่มันจะลงมาเป็นอะไรนั่นน่ะ ไปไหล
รางเครื่องมือเป็นแบบสไลด์นะครับ
เนี่ยพยายามเนี่ยพยายามจะให้มันกระเด็นใส่ที่กับเดิม
ก็
ได้ เดี๋ยวพยายามพยายามไอ้หน้าถังเดี๋ยวไปเปลี่ยนยาวแล้วดึงโซ่เอามันจะได้ไม่กระเด็นใส่ถังนะ
ตัวตัวไหนนะครับ
ยาว
อ๋อตัวนั้นนะ
อ่าให้มันยาวแล้วก็เดี๋ยวดึงแล้วห้อยโซ่เอา ไม่กระเด็นใส่ถังน้ำมัน
เปิดสอง
ตัวยาวก็มีนะ
ไม่เอามา
นะครับ
ตัวยาวก็มีเดี๋ยวให้ไปสักสองคู่
อ่าให้ไปเดี๋ยวผมใส่ก็ได้ฝากที่นี่ไปใส่
เพิ่มใส่ครับ ครับผม
ลองลองไปยิงเลยลองลองแจ
จะห้อยโซ่
นี่นี่เปลี่ยนถังใหม่ให้ผมหรือเปล่า
แล้วเขาบอกเขาไปเปลี่ยนอันใหม่มาให้เงาแวบเลยตาแตกเลย
เปลี่ยนถังใหม่ให้ผมหรือเปล่า ไม่ใช่อันเดิมใช่ไหมใช่
ใช่เลยเมื่อกี้อันนั้นมัน ลื้อๆยังไง อ๋อนี่เตรียมถังเล็กถังลมให้ผมแล้วนะลูกเล็กอ่ะ
ไอ้ถังยกมาเมื่อกี้มันไม่มีขาไอ้นี่มันมีขานี่
เออคนละใบกันเนี่ยละถังลมเนี่ยละลูกเล็กสองลูกเนี่ยละ <laughs> เขาใช้ทุกลูกไงก็ลูกเล็กอ่ะ ถ้าใส่ปิกอัพมันก็ต้องลูกเล็กก็พอ ล็อกใหม่แล้วล็อกใหม่แล้ว
ติดตั้งรางเครื่องมือให้ลูกค้าครับ
ได้ไหมตรงนี้ ได้ไหม
นั่น นั่นไปไม่ได้
ติดไหม
เจาะเจาะใหม่แล้ว
ใช่ต้องจองใหม่
อ๋อ
เอา
ติดไหมอย่างงี้ติดไหม
เข้ามาอย่างนี้ ติดไม่ติด
ชิดพอดีครับ ใส่ไปอีกนิดนึงได้ไหม
เนี่ยได้เลยรู
อ่าเอาเลย
ได้สองรูเลยเนี่ย
ได้ได้ได้เอาเลยเอาเลย
เอาเอาวางก่อน
มี safe
หาน็อตก่อน
มี safe มีอะไร safe อะไรอย่างใช้
ตรวจเช็คความเรียบร้อยนะครับเก็บ ใส่อะไรตกแต่งนะครับ เตรียมรอส่งลูกค้า จริงๆตัวนี้ยางอะไหล่จะอยู่ด้านท้ายนะครับ แต่ว่าลูกค้าจะไปใส่อ่าเป็นขาไฮดรอลิกนะครับขาตีนช้างนะครับ มันจะไม่สามารถที่จะมาใส่ตรงนี้ได้นะครับแล้วก็หาที่ใส่ให้ใหม่ครับ แล้วก็มาแปลงขาให้นะครับ
แคบไปไหมเดี๋ยวกดถุงลมมายกยกซ้ายขึ้นสูงอีกไหม
เอาเป็นลักษณะให้อยู่ข้างคัสซีแบบนี้นะครับใช้งานได้เหมือนกันครับ
ยกลอยอ่ะ
ที่แขวนยางอะไหล่ นี่ท่อไอเสียครับเดิมๆนะครับ สำหรับช่องเว้นเครนนะครับเว้นเครนเราจะ ถามที่ลูกค้าว่าจะ เว้นเครนประมาณกี่เซนนะครับแล้วก็ ตัวซับในนะครับเราจะซับในให้เลยนะครับกันปีกยุบนะครับ เพิ่มความแข็งแรงแล้วก็ที่สำคัญนะครับ คัสซีนะครับผมจะดาม บนดามล่างให้เลยนะครับเพราะว่ารถเครนนะครับสำคัญนะครับดามไปยันข้างหน้านะครับ เห็นไหมครับ ดามล่างให้เลยนะครับ เพิ่มความแข็งแรงนะครับให้กับคัสซีเรานะครับเพราะว่ารถเครนเนี่ยจริงๆแล้วผมในความรู้สึกผมนะครับมันจะ ไม่ได้หักเพราะว่า อ่า การ ยกนะครับ มันไม่หักตอนยกแน่นอนนะเพราะว่าตอนยกนะครับ มันจะมีขาตีนช้างนะครับที่สำหรับยันกับพื้นอีกทีหนึ่งนะครับ ที่คัสซีหักเนี่ยเพราะว่า ผมมองว่ามันน่าจะเกิดจาก ตอนที่เราไม่ได้ใช้งานแล้วก็เก็บเครนไปด้านหลังนะครับแล้วก็วิ่ง พอวิ่งปุ๊บ คอบูมเครนมันยาวแล้วมันมีการขย่มตลอดเวลานะครับทำให้ เกิดการ น้ำหนักถ่วงลงที่คัสซีนะครับ ทำให้เกิดการแตกหัก มาห่อคัสซีเฉยๆก็ช่วยได้ไม่เยอะครับนะครับถ้าเป็นแผ่นเหล็กห่อด้านข้างนี่ครับ ผมว่าช่วยได้ไม่เยอะแล้วครับการจะหักมันหักจากข้างล่างขึ้นมานะครับ เราก็ ดามไปเลยนะครับให้มันจบไปเลยนะครับ แต่ถ้ามันรอหักแล้วมาดามทีหลังโอ้ทำยากครับลำบากนะครับแล้วก็ไม่ได้สวยนะครับ นี่นะครับ เราก็ใช้ช่างปอนะครับช่างปอครับดูแลเรื่องการ จูนรถนะครับ remap ต่างๆนะครับระบบไฟใช้ช่างปอครับ มาตรฐานนะครับดูแลลูกค้าดีนะ ทำงานเรียบร้อยนะครับ อัธยาศัย ดีนะครับ แล้วก็ใช้ช่างปอมาตลอดนะครับ
ผมกะว่าเออเดินมาเจาะสักทีใหม่ แต่ไม่ต้องเจาะแล้วสักทีอะ ลงเฉย ดัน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  มาดัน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 
ก็บอกแล้ว Coffee Mate ไง
เอาไปแจวไหนก็ไม่
ก็เกิดมาคู่กัน พอดีบังถังลมใบในไปพอดีเลย
เอ้า
อ่าฝาปิด ไม่ได้วัดใช่ไหมให้หลังมันเท่าถังน้ำมันเป๊ะเนี่ย วัดไหม
อ๋อไอไอความสูงอะวัดครับ
อ๋อ
ก็บอกว่าดีไม่ได้วัด
ไม่ได้วัดนะเราก็จะ
เออ
Coffee Mate นะปุ๊บ
<laughs>
หลังมองเล็งไม่ได้หลังนี่เปี้ยเลย มองเล็งไปที่หลังนี่เสมอเปี้ย
มันมันก็อยู่ที่รูอะ
ใส่อะไรแต่งก็ขนาดนี้ก็ดูกำลังสวยนะครับ คือไม่ไม่รกจนเกินไปนะครับ ให้เห็นสีตัวรถบ้าง ตัวนี้ก็เป็นสี อ่าเทาลัมโบนะครับมุก
สีนี่ตาตาอยู่ข้างเดียวเนี่ยนะ
ออกมุก ฟ้ามุกม่วงนะครับ
โอเค
ก็ฝากอีกหนึ่งผลงานนะครับ จากอู่ชายใหญ่เรานะครับ
รอแป๊บนึงด้วย
สนใจได้ได้รถ สิบล้อ สิบสองล้อ หกล้อ หัวลากนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทรนี้เลยนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง เก้า ห้า ห้า สาม เจ็ด นะครับ
ไปยังไงจะได้เปิด
YouTube Facebook นะครับ ชื่อชายใหญ่รุ่งเรืองกิจตามนี้เลยนะครับผม
ฝาใส่ เออเอาใส่ไป
ขอฝากไว้อีกหนึ่งผลงานนะครับ
ใส่ปุ๊บใส่ไปปุ๊บเลย
อ่ะ ด้วย
ต้องขอบคุณลูกค้านะครับที่ไว้วางใจ อู่ชายใหญ่เราด้วยนะครับ ก็ขอบคุณไปยัง ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม Facebook แล้วก็ YouTube นะครับของอู่ชายใหญ่เรานะครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมโชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ